ครับเป็นการแข่งแบบ
ให้บอลขึ้นเลยให้บอลขึ้น ให้บอลขึ้น
ไปเลย
ยิง ยิง
ไล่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  เล่นเลยไล่บอลเลยไล่บอล
ไล่บอลไล่บอล
โอ้
ตัดเลยตัด ตัด
พี่ป๊อปตัดบอล
ตามดิลูกตามเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้ยเอาไม้เอาไม้เอาไม้ ได้เร็วๆ ระวังเขาเล่นลูกไก่ไปประกบประกบเฟนเดอร์เฟนเดอร์ประกบ เยี่ยมดิเยี่ยม
ทำเคลื่อนตัว
เยี่ยม
เออเปิดให้เด้อเออเด้อไปเลยเด้อ เด้อ
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลยเลี้ยง
เหลือสองละ
เหลือสองใครจะอยู่
อาคาบอกอาคาบอก เด้อ
อ้าว โอ้ go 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 ในที่สุดเราก็ทำได้โอ้โห โอ้โห โอ้ยเนี่ยบรรยากาศนะครับบรรยากาศ โอ้โห โอ้โหนะครับบรรยากาศตอนนี้บรรยากาศแบบโอ้โหเต็มที่เลยนะครับมีความสุขมากๆครับสีมงคล เหมือนได้แชมป์เลยนะครับโอ้โหตอนนี้แบบมีความสุขมากๆนะครับกับลูกลูกนี้จริงๆนะครับ เก่งทุกคนนะครับโอ้โหบรรยากาศ ไปจับมือเพื่อนก่อนนะครับโอเคโอเค เก่งเก่งทุกคนครับโอ้โห โอ้โหบรรยากาศสนุกมากนะครับ โอ้โหเก่งเก่งทุกคนเลยครับเก่งเก่งครับเก่งครับเก่งเก่งทุกคนเลยลูก โอเคโอเคโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเก่งแล้วลูกเก่ง
เก่งมากลูก เก่งครับเก่งครับขอบคุณมากขอบคุณมากเก่งเก่งมากลูกเก่ง
เก่งมากเก่งมากแล้ว
วันนี้สีมงคลได้
เดียวนิดเดียวต้า ตามเลยตาตามเลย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  ไม่เปลี่ยนได้ไงวะ
ตามเลยตามเลย
ตาปิดเลยตา
ตามเลย ตามเลย เฮ้ยพักให้หายเหนื่อยก่อน เล่นได้เลย
ได้เลยครับ
เล่นได้เลยดำเล่นได้เลย
เล่นได้เลย
เลี้ยงออกมาเลยเลี้ยงออกมาเลี้ยงออกมา ตรงนั่นแหละตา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 
โอ้ย
ตาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมั่นใจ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 
เอามาเอามา
ฐานะดูบอลฐานะดูบอล
ออกคนหนึ่ง
ไอ้ ตัวนั้นเล่นหน้าเราออกมาช่วยเล่นนะออกมาช่วยเล่นนะ
ตา ตาให้สุดนะ
ตาเฮือกสุดท้ายนะลูก
ตาดูหลังตา
ตาตาถอยไปตาถอยไปตาถอยไป
ไล่ไล่ไล่
ไอ้พวกตา
ได้เปรียบเลย
ตาอีกไหม
พ่อพ่อ
ตายืนกักตายืนกักไว้ ดึงมาดึงมาดึงมานั่นแหละ
ตาตามตาตามตาตามเอามา
เร็วนิดเดียวตา นิดเดียวตา
โอ้จับ มามาออกบอล
เร็วเร็ว
หมดดีอ่ะตาหมด
ว้าว ตานอกกรอบ
เร็วเร็วเร็ว
ไป ตาตาม
ตาไป
ตายิง
ไปเลยโอ้ย
ไปไป
โอเค
โอ้
อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ผมขอคำอธิบายหน่อยอาจารย์อาจารย์อธิบายให้ผมฟังได้ไหมว่าทำไมอาจารย์ถึงไม่ให้ผม
อะไร
อาจารย์อธิบายให้ผมได้ไหมเมื่อกี้ทำไม
เรื่องเรื่องเรื่องอะไร
รับนอกเขตโทษ
อาจารย์ อาจารย์อธิบายให้ผมได้ไหมว่า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปคือตอนนี้นะครับ
อ๋อไม่มีกรอบ
ผู้ตัดสินเนี่ยมันไม่สามารถวิ่งไปดูกันได้เพราะกรอบไม่ไม่ชัดชัดเจน คือคุณจะยังไงก็ผู้ตัดสินผู้ตัดสินอย่างเดียวเลยต้องค่อยค่อยช่วยกันสิครับ นะครับ
เล่นแบบนี้จับนอกกรอบได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
ยูไม่มีแรงต้องวิ่งมันเป็นเฮือกสุดท้ายของทีมของสีมงคลลูก หนูต้องสู้เอาไหมสู้ลูก
ไม่ต้องกดดันใต้
ไม่ต้องกดดันไม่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 
ไม่ต้องสั่นนะรู้ป่ะ ใจเย็น
เฮือกเฮือกสุดท้ายลูกเอาให้ได้แล้วลูก เอาให้ได้ลูกมันเป็น
หนึ่งเราซ้อมมาโคตรเยอะเลยปอหนึ่งหนึ่งซ้อมมาโคตรเยอะเลย
หนึ่งหนึ่งเราซ้อมมาเต็มที่สติสตีดนะลูก อารมณ์มันขึ้นจากจากสนามโน้นมาแล้ว คือกรรมการ
ใช่มันมาอันนี้ไม่ถูก
คือคือแบบ
มันได้เนี่ยมันช่วยกันดู เฮ้ยกติกา
ไม่เห็นได้ไงเนี่ย
ก็ใช่ไง
โทษโทษโทษ ขอโทษ คืออารมณ์เราเราขึ้นมาจากที่โน่นแล้ว
ต้าคิดตลอดคิดตลอดเลย
ทันเลยลูก
ต้าเดินเข้าไปอีกเดี๋ยวเขายิงไกล เดินเข้าไปอีก เดินเข้าไปอีก คิดเลย อย่าให้ผ่านพอ
ตามมาใต้สุดใต้สุดใต้สุด
ตาเกี่ยวกันนะ
โอเค บอลไปเลย
เร็ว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 
ตายเร็วนิดเดียว
เลี้ยงมา เลี้ยงมาเลยเลี้ยงมา
ตามมา
ตา
โอ้โห
เลย
นิดเดียวต้าต้า
เลี้ยงมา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 
โอเคดีมากเฮ้ย เดี๋ยว
ไม่เป็นไรต้าไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย
มามาโซ่โซ่
relax relax ต้า
ตาขึ้นมา
ตาระวังตาระวัง ตาลูกเร็วเร็ว
ใจเร็ว
ต้าต้าต้า
เลี้ยงกันมาก่อน
เลี้ยงขึ้นมาก่อน เลี้ยงขึ้นมาก่อน เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงขึ้นมา เลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมา
ที่มากดดันมากดดันมาต้ากดดันมา
เลี้ยงมาเลี้ยงมา
เฮ้ยพอ
ได้ได้
กดดันน้อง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 กดดันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องกดดัน น้ำ
หายใจเข้าลึกอะ หายใจเข้าลึกๆช้าๆหายใจลึกๆเฮือกใหญ่ๆเฮือกใหญ่ๆไม่เป็นไร
เก่งเก่งเก่งทุกคนลูกเก่ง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 ลูกมากลูก
เฮือกใหญ่ๆเฮือกใหญ่ๆนั่นนะ เฮือกใหญ่ๆมีน้ำไหม
บังแดดบังเดินยืนบัง
บังแดดให้ตา